สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูภูมิใจถาวรนันท์หรือคุณครูแตงกวาในรายวิชาทัศนศิลป์กันอีกครั้งนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าการวาดภาพระบายสีนั้นมีวิธีการมากมาย รวมทั้งการเลือกใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมในการสร้างสรรค์ผลงาน และการเก็บรักษาอุปกรณ์ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ามีวิธีการอย่างไรบ้าง ไปดูกันค่ะ
ก่อนอื่นเรามารู้จักกับวัสดุอุปกรณ์ในการวาดภาพระบายสีต่างๆกันก่อนนะคะ หนึ่ง ดินสอ ใช้สำหรับร่างภาพ วาดเส้น และแลเงา เมื่อใช้เสร็จแล้ว เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย สอง ยางลบ ใช้สำหรับลบรอยดินสอที่ไม่ต้องการ หรือรอยสกปรกต่างๆ ถ้ายางลบมีรอยเปื้อน ต้องทำความสะอาดโดยถูกับกระดาษขาวจนสะอาดค่ะ สาม กระดาษวาดเขียน ใช้สำหรับวาดภาพหรือระบายสี มีหลายแบบทั้งผิวละเอียด หยาบ บางและหนาค่ะ สี่ พู่กัน เป็นอุปกรณ์สำหรับระบายสี ทำด้วยขนสัตว์ หรือใยสังเคราะห์ มีทั้งลักษณะกลมและแบน หลังจากใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องล้างให้สะอาดด้วยสบู่หรือน้ำสะอาดนะคะ การวางพู่กันหรือการเก็บพู่กัน ไม่ควรวางพู่กันโดยเอาขนจุ่มลงในภาชนะรองรับนะคะ เพราะจะทำให้ขนพู่กันนั้นบิดงอ เสียรูปทรง ทำให้ระบายสีได้ไม่ดีเท่าที่ควร การวางพู่กันที่ถูกต้อง ให้หันด้านด้ามลง และให้ส่วนที่เป็นขนพู่กันนั้นชี้ขึ้นด้านบนค่ะ ห้า จานสี เป็นภาชนะใส่สีและผสมสี เมื่อใช้เสร็จแล้ว ล้างให้สะอาด เช็ดให้แห้ง แล้วเก็บให้เรียบร้อยนะคะ หก ภาชนะใส่น้ำ อาจเป็นถังพลาสติกขนาดเล็ก หรือภาชนะที่มีน้ำหนักเบา ใช้สำหรับล้างพู่กัน และใส่น้ำผสมสีค่ะ เจ็ด สีไม้ มีลักษณะเหมือนดินสอ แต่มีไส้เป็นสีนะคะ แปด สีเทียน มีลักษณะเป็นแท่งกลม มีส่วนผสมของขี้ผึ้ง หรือไขสัตว์ค่ะ และมีคุณสมบัติกันน้ำด้วยนะคะ เก้า สีชอล์ก มีลักษณะคล้ายสีเทียน แต่มีเนื้อสีที่อ่อนนุ่ม และมีสีสันที่สดกว่าค่ะ สิบ สีน้ำ เป็นสีที่ใช้น้ำผสมในการระบายสี มีคุณสมบัติโปร่งแสง การลดความเข้มของสีน้ำ ใช้น้ำผสมให้สีเจือจาง สีน้ำไม่นิยมใช้สีขาวนะคะ สิบเอ็ด สีโปสเตอร์ เป็นสีที่ใช้น้ำผสมในการระบายสี มีคุณสมบัติทึบแสง การลดน้ำหนักของสี ใช้วิธีการผสมสีขาวค่ะ สิบสอง อุปกรณ์เสริมนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้งานวาดภาพระบายสีของเราเป็นไปอย่างราบรื่น เช่น คลิปหนีบกระดาษ ฟองน้ำ และผ้าสะอาดค่ะ ต่อไปเรามาดูกระบวนการสร้างสรรค์งานวาดภาพระบายสีกันนะคะ ขั้นแรก คือขั้นของการวางแผน กำหนดเป้าหมายว่าจะสร้างสรรค์ภาพอะไร จะเลือกใช้วิธีการใด และวัสดุอุปกรณ์ใด ให้เหมาะสมกับรูปแบบของผลงานค่ะ ขั้นที่สองนะคะ คือขั้นของการปฏิบัติงาน คิดออกแบบ ร่างภาพ ระบายสี ตามเรื่องราวที่กำหนดไว้ค่ะ ส่วนขั้นที่สามนะคะ คือขั้นของการตรวจสอบผลงาน โดยการตรวจสอบว่ามีข้อบกพร่องหรือไม่ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือขั้นตอนที่สี่ ปรับปรุงแก้ไขผลงาน เมื่อตรวจสอบข้อบกพร่องของผลงานแล้ว ให้ปรับปรุงแก้ไขด้วยการลด เพิ่ม หรือตกแต่งเพิ่มเติมบางสิ่งบางอย่างลงไปค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เมื่อนักเรียนรู้จักอุปกรณ์ในการวาดภาพระบายสีชนิดต่างๆ และกระบวนการสร้างสรรค์การวาดภาพระบายสีแล้ว การทำงานศิลปะก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปใช่ไหมคะ เพียงแค่หมั่นฝึกฝนบ่อยๆ และหาความรู้เพิ่มเติมเรื่อยๆ เท่านี้นักเรียนก็จะวาดภาพได้เก่งขึ้นแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ